รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยมีอะไรที่ดีเลิกลึกในมิติที่มันเลิกล้ำ มองเข้าไปจะกี่ทีก็งดงามรวนสัมผัสในจิตวิญญาณ จะเล่นจะร้องรำไปท่องเที่ยวให้สนุกในดินแดนมรดกของไทย เป็นเมืองที่อ้าแขนแฟนๆก็หลากหลาย ร้องตะโกนอยังพร้อมใจ เมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดีเมืองไทยดีดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมืองไทยดีๆนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาอยู่กันที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามซึ่งที่นี่เองนะครับเขามีการจัดแสดงนะครับนิทรรศการศิลปะนะครับในงานศิลปะผู้คนและดนตรีศิลปินเฟสติวัลซึ่งวันนี้เองนะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปสัมผัสกับงานศิลปะและจะพาทุกคนนะครับไปเขาเรียกว่าไปหาแรงบันดาลใจนะครับในเรื่องของการทำผลงานศิลปะวันนี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะครับมาสัมผัสกับศิลปะครับที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับซึ่งภายในงานวันนี้ครับเขามีการจัดงานศิลปะผู้คนและดนตรีเฟสติวัลนะครับซึ่งเราจะไปสัมผัสกับงานในวันนี้กันแต่ก่อนอื่นครับเราจะต้องไปพูดคุยกับท่านนี้ครับผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามซึ่งตอนนี้ท่านอยู่ในรายการกับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอ.ครับผมต้องถามก่อนว่าอย่างงาน festival ที่จัดขึ้นในวันนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ จุดเริ่มต้นของงานเราใช้ชื่อว่าศิลปะผู้คนและดนตรีศิลปินเฟสติวัลนะคะ จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือมาจากข่าวของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมที่ประกาศเรื่องของศิลปินแห่งชาติ
ครับ
แล้วปรากฏว่าศิลปินแห่งชาติของจังหวัดพิษณุโลกที่เป็นคนพิษณุโลกจริงๆเนี่ยได้มากถึงสองคนค่ะ
ครับ
ก็คือท่านที่หนึ่งร้อยตรีทวีบูรณเขต หรือว่าที่เราจะเรียกว่าจ่าทวีแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือท่านดรพิเชษฐ์เอี่ยมชาวนา
ครับ อาจารย์ทวี
หรือว่านายโยงเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นความภาคภูมิใจแล้ว เอ๊ะเราในฐานะสำนักศิลปะและวัฒนธรรมเนี่ย
ครับ
จะทำอย่างไรล่ะที่จะเชิดชูเกียรติท่านทั้งสองและให้ยิ่งใหญ่รวมถึงสร้างการรับรู้ในเรื่องของ ศิลปินว่าคนพิษณุโลกเนี่ยค่ะ มีดีมีความเก่งกาจแล้วก็ได้รับการยกย่องและการยอมรับจากภายนอกค่ะ
อ๋อ ก็เลยเกิดเป็นงานนี้ขึ้นมานะครับในการรวบรวมผลงานต่างๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของทั้งสองท่าน แล้วภายในงานเองครับผมมีการเขาเรียกว่ารวบรวมผลงานของศิลปินท่านอื่นยังไงไหมครับ
ค่ะทางสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะคะนอกจากจะมีการรวบรวมผลงานของลุงจ่าทวีแล้วก็นายโย่งแล้วค่ะเรายังมีการรวบรวมศิลปินที่เป็นศิลปินคนพิษณุโลกเราใช้ชื่อหอว่าหอศิลปินเมืองพิษณุโลกค่ะซึ่งจุดประสงค์ของหอนี้ค่ะเราต้องการที่จะเชิดชูเกียรติศิลปินที่เป็นคนพิษณุโลกว่าคนพิษณุโลกเก่งกาจด้านไหนดังนั้นในตัวหอศิลปินเนี่ยค่ะก็จะจัดแสดงหอนี้จะไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์นะคะ
ครับ ครับ เพราะว่าจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆอ่ะถูกไหมครับอ่า
ใช่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะวันนี้เราเริ่มต้นด้วยศิลปินแห่งชาติสองท่านแล้วก็จะมีศิลปินทางด้านวรรณศิลป์ที่มีชื่อเสียงมากๆแม้ว่าตัวท่านจะเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ว่าผลงานของท่านก็ยังเป็นที่ประจักษ์อยู่นะคะก็คือท่านสุวรรณีสุคนเที่ยงหรือว่านามปากกาสุวรรณีสุคนธาค่ะ
ครับ เป็นที่ประจักษ์
แล้วก็นอกจากวรรณศิลป์แล้วศิลปินนักร้องค่ะเราก็ยังมีพี่กบแท็กซี่
อ่ารู้จักเลยรู้จัก
อ่า ค่ะใช่อันนี้รู้จักเลยวัยรุ่นยุค
<laughs> ครับ
เก้าสิบใช่ไหมคะ
อ่าแต่ผมก็รู้จักนะ
<laughs> ค่ะโอเคค่ะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะยังมีศิลปินพื้นบ้านพื้นบ้านก็คือคุณลุงประโยชน์ลูกพลับที่เป็นศิลปินเรื่องของมังคละ
ครับ อืม มังคละอ่าเป็นที่แบบรู้จักเลยของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ภายในงานนะครับผมเขาจะมีการแสดงศิลปะในด้านไหนบ้างครับ
ค่ะ สืบเนื่องมาจากตัวกิจกรรมของงานนี้นะคะศิลปินเฟสติวัลเพื่อไม่ให้เป็นการจืดหรือว่า ซ้ำเดิมเราก็เลยแหวกมิติใหม่เรานำเอาศิลปินแห่งชาติทางด้านทัศนศิลป์ค่ะที่เป็นประเภทภาพถ่ายเข้ามาถ่ายรูปเก็บบรรยากาศของเมืองพิษณุโลกภายใต้ธีมวิถีแห่งศรัทธาเมืองพิษณุโลกค่ะก็จะมีศิลปินแห่งชาติสองท่านพร้อมด้วยศิลปินมือสมัครเล่นสมัครมาร่วมทีมกับท่านมากถึงสิบสี่คนนะคะก็ออกไปเก็บบรรยากาศ
อ่า ครับ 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 อ่า
อ่ะทีนี้ตัวผลงานของทุกๆท่านที่ออกไปเก็บบรรยากาศในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่อ่าที่อ่าออกไปนะคะ
ครับ ครับ
จะนำเอาภาพพวกนั้นนะคะมาจัดแสดงในโซนนิทรรศการหมุนเวียนค่ะ
อืมครับ
ภายในหอนี้นะคะจะประกอบไปด้วยสี่โซนด้วยกันเป็นโซนนิทรรศการหมุนเวียนในเรื่องของทัศนศิลป์ภาพถ่ายจะเป็นโซนที่หนึ่งแล้วก็โซนที่สองจะเป็นเรื่องของวรรณศิลป์ค่ะซึ่งในตัวกิจกรรมเราก็เชิญศิลปินแห่งชาติทางด้านวรรณศิลป์มาเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าอันนี้จะพิเศษหน่อยนึงคือ
ครับ
นอกจากจะมีศิลปินแห่งชาติแล้วยังมีศิลปินท้องถิ่นด้วยทั้งถิ่นสุโขทัยก็คือครูนกกวีคุณสัญญาพานิชยเวชแล้วก็ถิ่นพิษณุโลกเองก็คืออาจารย์เออาจารย์ธีรพัฒน์ภูลทองอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาไทยของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะร่วมด้วย
อืม ครับ ครับ
ตรงนี้ก็จะมีผู้เข้าร่วมทั้งหมด สิบเจ็ด ผลงานค่ะเป็นศิลปินมือสมัครเล่นผลงานก็จะจัดแสดงอยู่ในโซนที่สองต่อมานะคะโซนที่สามจะเป็นโซนหมุนเวียนอีกเช่นกันค่ะก็จะเป็นการจัดแสดงผลงานศิลปะ
ครับ ครับ
หลากหลายรูปแบบเลยค่ะทั้งงานปั้นงานอาอาร์ตงานสีน้ำต่างๆ
ก็คือมีหลากหลายแขนงอยู่ใน่งานถูกไหมครับแล้วอย่างนี้เองครับผมใครที่ชื่นชอบสนใจเนี่ยก็คือสามารถมาได้เลย
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสำนักศิลป์ของเราอะครับผมก็คือจะมีการจัดงานแบบนี้ในทุกๆเดือนไหมครับ
ลักษณะของงานนี้เราตั้งใจว่าจะจัดให้เป็นครั้งนี้เป็นศิลปินเฟสติวัลครั้งที่หนึ่งในปลายปีหน้าหน้าหนาวครั้งหน้าก็อาจจะเป็นครั้งที่สองแต่ส่วนจะเป็นเรื่องของอะไรต้องรอดูเวลาแล้วก็โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ อ่า อ่า ครับ อ่า ได้ครับผมจะบอกกับคุณผู้ชมว่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่บรรดาศิลปินเนี่ยจะมารวมตัวกันในงานแบบนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้กับเหล่าศิลปินมือใหม่อ่า
ค่ะ
ได้เข้ามาค้นหาแรงบันดาลใจในเรื่องของงานศิลปะนะครับให้เขาเรียกว่าเป็นผลงานเป็นที่ประจักษ์เผลอๆเนี่ยอาจจะมีชื่อมาอยู่ในหอศิลปินที่นี่นะครับผมวันนี้ครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักศิลปะแต่ละแขนงแล้วก็ไปร่วมกันหาแรงบันดาลใจไปกันครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักงานวรรณศิลป์นะครับซึ่งวันนี้คนที่จะมาให้ข้อมูลของเราครับเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์นะครับปีพุทธศักราชนะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าซึ่งท่านนะครับมีนามว่ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธัญญาสังฆพันธานนท์นะครับซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้ข้อมูลกับเราสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่
ครับ
จริงๆอ่ะงานวรรณศิลป์เนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินส่วนใหญ่จะได้ยินงานทัศนศิลป์อะไรเงี้ยเป็นหลักอย่างงานวรรณศิลป์ครับคืออะไร
วรรณศิลป์นี่พูดกัน
ครับ
ง่ายๆเลยนะ ก็คือศิลปะในการแต่งหนังสือ
แต่งหนังสือ
คำว่าวรรณะวรรณะนี่ก็
ครับ
มันแปลว่าผิวพรรณก็ได้แปลว่าแปลว่าหนังสือก็ได้
ผิวพรรณ ครับ
มันก็เหมือนทัศนศิลป์ก็คือศิลปะ ในการมองใช่ไหมภาพที่เราเห็นกับด้วยสายตา
ครับ
แต่ว่าวรรณศิลป์เนี่ย มันเป็นศิลปะของการใช้ถ้อยคำ ในการเรียบเรียงในการประพันธ์
ครับ
เป็นเป็นเป็นวรรณกรรมนะฮะจะเป็นบทกวีจะเป็นนิยายเรื่องสั้น หรืองานเขียนร้อยแก้วอื่นๆก็ได้ที่มันค่อนข้างประณีตเพราะมันคำว่าศิลปะแล้วมันก็
ครับ
ถ้าถามว่าวรรณศิลป์นี่มันเกี่ยวกับอะไรบ้าง
ครับ
อย่างแรกก็คือ หัวใจของการการเขียนหนังสือก็คือภาษาใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือความงดงามของถ้อยคำ ตั้งแต่เรื่องการเลือกสรรคำมาใช้
ครับ
การการเลือกความหมาย จังหวะจะโคนหรือเสียงของคำอะไรพวกนี้ลีลาจังหวะ รวมทั้งการใช้กวีโวหารหรือสำนวนโวหารที่พูดอย่างหนึ่งหมายความว่าอย่างหนึ่งในทำนองเชิงเปรียบเทียบหรือว่าเป็นความเปรียบอะไรพวกนี้
ก็คืองานวรรณศิลป์เนี่ยมันคือการการแต่งออกมา
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้จะมีความงดงามทางภาษาถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงหรือว่าการเลือกใช้ถ้อยคำเพราะว่าบางทีครับเราจะเห็นว่าคำคำหนึ่งเนี่ยอาจจะมีเลือกใช้คำได้หลากหลาย
ถูกถูก ใช่ ครับ ใช่ครับ
เราก็ต้องมีการเขาเรียกว่ามาหาสัมผัสคล้องจองให้มันมีความงดงามทางภาษา
อันนั้นอันนั้นก็เป็นเรื่องของ
ครับ
รูปแบบรูปแบบการแต่งเช่นเราเรียกว่าถ้าเป็นร้อยกรอง
ครับ
ก็มีฉันทลักษณ์นะมี กาบกรโคลงฉันอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็จะมีการกำหนดจำนวนคำกำหนดตำแหน่งของคำสัมผัสอะไรต่างๆพวกนี้
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นศิลปะความงดงามของของวรรณศิลป์เองอย่างที่ผมเคยได้ยินในเรื่องของวรรณคดีหรือว่าอะไรเองก็ก็คือใช่ถูกไหมครับ
ใช่ครับครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็คือถ้าถ้างานเขียนที่มันมันถึงพร้อมด้วยวรรณศิลป์
ครับ
เราก็ยกย่องมันได้ว่าเป็นวรรณคดี คือในในในภาษาไทยเนี่ย
ครับ
มันมีคำอยู่สองคำที่ ที่มันมีนัยยะต่างกันนิดหน่อย ก็คือวันคำว่าวรรณคดีกับวรรณกรรมแต่จริงๆนะความหมายมันก็คือเหมือนกันแหละ
ครับ
แต่ว่าเราในความรู้สึกในค่านิยมของเราเนี่ย ถ้าวรรณคดีก็คือหนังสือที่แต่งดี
ครับ
แต่ถ้าแต่งออกมาแล้วไม่ได้ไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ดีทั่วๆไปเราก็จะเรียกรวมๆกันว่าวรรณกรรม
วรรณกรรม
วรรณกรรมก็คือหนังสือหรืองานเขียนทั้งหลายจะพวก อะไรอะเขียนตามฝาผนังก็ถือเป็นวรรณกรรม
อ่า
แต่ถ้ามันเขียนออกมาแล้วมีวรรณศิลป์ถึงพร้อมด้วยความงาม
ครับ
ทางศิลปะในการแต่งเราก็อาจจะยกว่าเป็นวรรณคดีได้ครับครับ
อืม อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างของระหว่างงานทัศนศิลป์หรือว่าวรรณกรรมอันนี้คือความแตกต่างเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อย่างงานทัศนศิลป์เนี่ยเขาอาจจะแบบผ่านภาพถ่ายซึ่งเราเห็นได้ชัดเจนแล้วอันเนี้ยครับผมในเรื่องของวรรณศิลป์มันมีความแตกต่างจากการเล่าแบบงานศิลป์อื่นๆอย่างไงครับ
ก็คือมัน มันก็คือการเล่าเรื่องเนาะมันเหมือนกับการเล่าเรื่องโดยภาพถ่ายภาพเขียนภาพวาดภาพปั้นอะไรต่างๆแต่
ครับ ครับ
การเล่าเรื่องของวรรณศิลป์ก็คือการใช้ภาษา เราจะเขียนอย่างไรให้คนเห็นภาพตรงนี้สำคัญที่สุด
ครับ
ตรงนี้แหละที่จะเป็นตัวชี้วัด คุณภาพหรือว่าความดีเด่นความมีศิลปะเพราะแต่ละคนนักเขียนแต่ละคนก็ เราอาจจะมี ทักษะมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันนะฮะ
ครับ
คุณต้อง เวลาคุณอ่านเนี่ยคุณต้องเกิดคุณจะเขียนอย่างไรให้คนอ่านเห็นภาพที่เราเรียกว่า
ครับ
มโนภาพหรือภาพในจิตหรือจินตภาพทีนี้มันก็มาจากความสามารถของกวีของนักเขียนในการเลือกใช้ถ้อยคำ
ครับ อันนี้นี่คือความยากของวรรณศิลป์เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ได้บอกว่าความยากคือทำอย่างไรให้คนเนี่ยต้องคือเห็นปุ๊บเนี่ยต้องนึกภาพและเห็นภาพโอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าเป็นศิลปะที่บอกว่าเชิงเชิงลึกเชิงซ้อนอีกอีกแบบหนึ่งเลยทีนี้ครับอย่างศิลปินเองครับเวลาเขาจะประพันธ์หรือว่าแต่งกลอนแต่งบทกวีอย่างเงี้ยครับผมเขาต้องมีแรงบันดาลใจ
ตรงนี้ ใช่ ถูก นะ
อ่ะมีจะมียังไงบ้างครับอันนี้
คือแรงบันดาลใจนี่พูดง่ายๆว่า
ครับ
คืองานศิลปมันมันเป็นบ่อเกิดของงานศิลปะมันเป็นต้นต้นน้ำเนาะ
ครับ
ต้นทานคือว่าเราคำว่าแรงบันดาลใจมันมาจากการที่เราได้ไปสัมผัสกับอะไร
ครับ
เช่นเราไปเห็นภาพเห็นเหตุการณ์หรือว่าเราได้ไปจะไปยืนริมแม่น้ำน่านเนี่ยเราเห็นความงามความนิ่งหรือเห็นอะไรก็แล้วแต่แล้วมันทำให้เราเกิดความคิด
ครับ ครับ
ทีนี้คนทั่วไปก็จะมีอย่างนี้แหละทุกคนเห็นขอทานหรือเห็นคนถูกทำร้ายคุณอาจจะรู้สึกสะเทือนใจ
ครับ
แต่ทีนี้บางคนก็สะเทือนใจแล้วก็แค่นั้นแต่ถ้าเป็นพวกศิลปินเนี่ยเขาก็จะมาคิดต่อ
อืม
ก็จะมาคิดต่อเออ เฮ้ยตรงนี้ทำให้เขาเกิดไอเดียขึ้นมาเรียกว่าเป็นจุดประกายความคิด
ครับ
นำไปสู่ความคิดต่อไปซึ่งเราตรงนี้เราเรียกว่าแรงบันดาลใจก็คือนำไปสู่ความคิดที่เรียกว่า จินตนาการ พอจินตนาการก็คือคุณก็ไปเล่าเรื่องต่อคุณอาจจะไปสร้างเพิ่มเติมแต่ง แล้วคุณก็ถ่ายทอดมันออกมาตามทักษะที่คุณเชี่ยวชาญเช่นถ้าคุณเป็นนักถ่ายภาพ
ครับ
คุณก็อาจจะถ่ายภาพมันออกมาเล่าเรื่องผ่านภาพแต่ถ้าคุณเป็นนักวาดคุณก็วาดมันออกมาจะใช้เทคนิคสีน้ำมันสีอะคริลิกอะไรก็แล้วแต่มันเรื่องของคุณส่วนถ้าเป็นผมผมก็จะใช้ความสามารถผมทักษะที่ผมเชี่ยวชาญ
ครับ
ก็คือการเขียนออกมา นี่แหละนะเพราะฉะนั้นที่เราพูดว่าแรงบันดาลใจก็คือจุดที่ทำให้เราอยากจะมาเขียนหรือว่ามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ที่มันมีต้นตอมาจากการที่เราไปผัดไปสัมผัส
ครับ อ่าแล้วเกิดเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกแล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่าได้มานึกคิดต่อถูกไหมครับว่า
อืม ใช่ อ่า ต่อถูกต้องคุณแหมคุณพูดดีมากเลยเขาเรียกว่าเกิดอารมณ์สะเทือนใจนะ emotion อ่า
ครับ ครับ อ่า emotional นะครับในเรื่องของอารมณ์นะครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ครับได้ฝากถึงเยาวชนหรือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยได้รู้จักงานวรรณศิลป์เพิ่มมากขึ้นครับ
อืม คือคืองานศิลปะทุกอย่างมัน มันต้องใช้การสั่งสมเนาะการฝึกอันหนึ่งก็คือความความทักษะความจัดเจนความเชี่ยวชาญอันนี้มันต้องฝึกแล้วก็ต้องก็ต้องรู้หลักบ้างนะฮะหรือว่าถ้าคุณจะเขียนบทกวีเนี่ยคุณก็ต้องเคยได้สัมผัสมาเช่นเคยอ่านของคนนั้นคนนี้มาได้เห็นแบบอย่างหรือคุณอาจจะมีความสามารถในการใช้เลือกคำใช้ภาษาอะไรพวกนี้รู้หลักการเช่นถ้าจะเขียนกลอนสุภาพกลอนแปดเราจะเขียนอย่างไรถ้าจะเขียนโครงสี่สุภาพก็จะคือเหมือนกับว่าคุณจะทำอะไรคุณก็ต้องรู้จักมัน
ครับ ครับ
อ่านี่แหละครับแล้วก็แต่ผมคิดว่าสิ่งที่จะช่วยมากๆก็คืออ่านเยอะๆอ่านก่อนแล้วก็จากนั้นเราต้องเป็นนักสังเกตนักครุ่นคิดคือมันจะไม่คิดเหมือนคนทั่วๆไป
ครับ
มุมมองเราต้องเราต้องต่างไปจากสายตาคนทั่วไปที่มองไม่งั้นเราจะมองไม่เห็น
ครับ คือมองมองหลากหลายมุมอ่าความจริงหรือว่าอะไรเงี้ยมีได้หลากหลาย <laughs> อ่า
ประเด็นอะไรอ่า ใช่ครับใช่ครับ อืม ใช่ถูกต้องถูกต้องก็ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับผมก็เชื่อว่านะครับเราจะรู้จักงานวรรณศิลป์เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักศิลปะนะครับงานทัศนศิลป์นะครับวันนี้จะมีความน่าสนใจยังไงครับเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยนะครับกับอาจารย์วรนันท์ครับชัชวาลทิพากรนะครับศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาขาทัศนศิลป์ภาพถ่ายสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ดีครับ
อาจารย์ครับอยากให้อาจารย์ได้พูดถึงงานทัศนศิลป์ครับว่าหมายความว่ายังไงได้บ้างครับ
ในสาขาทัศนศิลป์ประกอบด้วยจิตรกรรม
ครับ
ประติมากรรม และก็สื่อผสม สื่อผสม และก็สถาปัตยกรรม
ครับ
รวมถึงภาพถ่ายด้วย
ก็คือมีหลากหลายเลยถูกไหมครับอย่างของอาจารย์จะเป็นในเรื่องของภาพถ่าย
ใช่ครับ ครับ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วอย่างงานภาพถ่ายครับเขาต้องมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้างครับผม
คือในภาพถ่ายก็เนื่องจากว่าเราไม่ได้แยก หลายสาขา อย่างเช่นว่าคนที่เชี่ยวชาญถ่ายโบราณวัตถุโฆษณาแบบต่างประเทศ
ครับ
เราเอารวมๆนะครับ รวมๆก็คือในทัศนศิลป์ภาพถ่ายเท่าที่ดูในเมืองไทยที่เขาเลือกกันก็คือเอาที่คนนั้นเนี่ยถ่ายได้เกือบทุกอย่าง
ครับ
คือคืออาจจะไม่ครบทุกอย่างแต่ว่าคือเชี่ยวชาญแล้วก็ ดูจากองค์ประกอบภาพหลักการวัดแสงต่างๆแล้วก็ ภาพในแนวต่างๆแล้วก็รวมถึง ในการเลือก คัดเลือกภาพเป็นกรรมการทุกอย่างรวมถึง
ครับ
การที่แนะนำ สอนคนที่ทั่วไปนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปและมือถือ
อืมก็คือการถ่ายภาพเนี้ยก็คืออยู่ที่กล้องด้วยเหมือนกันถูกไหมครับเพราะว่าจะต้องเกี่ยวกับในเรื่องของการปรับแสงอะไรเงี้ยด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ามือใหม่เองอ่ะอยากอยากถ่ายภาพอ่ะอาจารย์จะแนะนำยังไงไหมครับ
มือใหม่ถ้าปัจจุบันก็คือเป็นดิจิตอลอย่างเดียวนะครับก็ดิจิตอลก็คือ
อ่า ครับ
ถ้าเขาเริ่มจากที่เขาไม่มีกล้องก็ใช้มือถือก่อน
ครับ
ในมือถือก็เกือบจะเหมือนกล้องแล้วตอนนี้ มีทั้งซูมเข้ามามี tele มี wide angle มี normal เมื่อเขารู้พวกระบบเลนส์ต่างๆรู้ speed shutter รู้หน้ากล้อง พบเขาก็จะไปสร้างสรรค์ภาพก็ได้
อืม
เขาต้องรู้ว่า speed อย่างนี้รูปออกมาจะเป็นแบบไหน คืออย่างเช่นยกตัวอย่างน้ำตกเงี้ย
ครับ
ถ้าคนใช้ speed ต่ำประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ถึงหนึ่งวิ น้ำก็จะนุ่มกว่าที่คุณใช้หกสิบหรือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
คือเขาต้องรู้หลักการพวกนี้ในการถ่ายกลางคืนทุกอย่างครับ
อ่า คือหลักการพวกเนี้ยมันทำให้เราเห็นอารมณ์ของภาพด้วยถูกไหมครับอาจจะเป็นโทนร้อนโทนเย็นอะไรเงี้ยครับผมอาจารย์ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
โอเคครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของแรงบันดาลใจนะครับในเรื่องของงานทัศนศิลป์นะครับสำหรับคนที่สนใจวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากคร
คัรับสวัสดีครับ
บ
แรงบันดาลใจก็คือขอให้คนน่ะ รักมันให้จริงจังอย่าอย่ารักทิ้งทิ้งขว้างๆนะ รักจริงจังแล้วถ้ารักแล้วเนี่ย เราจะไม่สนใจหรอกว่าเราถ่ายด้วยอะไรผ่านมีเดียตรงไหน เพราะฉะนั้นมือถือ มือถือก็ดีมากตอนนี้มือถือดีมากเพียงแต่เราให้ออกไปถ่ายเยอะๆในเมื่อเราจ่ายตังค์ไปต้องเป็นหมื่นเป็นแสนเพราะฉะนั้นเราต้องใช้มันให้คุ้มอะ ใช่ไหม เราเอาหาเงินมาด้วยความที่เราเพราะฉะนั้นก็ใช้ให้คุ้มออกถ่ายเรื่อยๆแม้ว่ารูปนั้นจะไม่ได้เอาไปทำอะไรเอาไว้ดูเป็นส่วนตัว ก็ให้เก็บไว้ ดูแต่ถ้ามันไม่เอาของเราไปใช้โดยไม่มีเหตุมีผล เอาไปใช้โดยไม่บอกกล่าวเราเนี่ยอันเนี้ยเอาไม่ค่อยอยากให้ทำไปโดยไม่ไม่รู้อะไรปล่อยปล่อยลงไปเงี้ยเพื่อหายอดไลค์เนี่ย อ่าอ่าไม่ใช่นิสัยเพราะฉะนั้นตัวส่วนตัวจึงไม่ใช้ไม่ใช้ Facebook ใช้แค่ไลน์เฉพาะส่วนตัวเพราะฉะนั้นใครจะติดต่ออะไรเนี่ยขอให้นั้นเพราะฉะนั้นคนอยากจะดูผลงานมากเลยแต่ไม่มี อย่างเราเนี่ยเราจะมีผลงานอยู่เรื่อยๆอย่างเช่นไป ไปถ่ายให้โรงพยาบาลศิริราชถ่ายผ่าตัดหัวเข่าเนี่ยที่ศิริราช แล้วก็ตามมาจนถึง ภูฐานภูฐานไปถ่ายอีกเจ็ดสิบสองหัวเข่าเพื่อประชาชน ชาวภูฐาน โดยคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล นะไปถ่ายไปทำให้ทั้งหมดเจ็ดสิบสองหัวเข่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสำหรับในหลวงรัชกาลที่สิบ ในในครบรอบที่เจ็ดสิบสองพรรษา แต่แล้วก็เรายังทำให้ของยังโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเส้นเลือดของเรา โรงพยาบาลจุฬาเนี่ย เราก็คือมีอะไรเราก็มีอะไรก็ถ่ายไปหาหมอที่ไรเราก็ไปถ่ายให้เขาเรื่อยๆ เอ่อเมื่อวันที่เสด็จตึกจักรีทักษมาตึกใหม่ของโรงพยาบาลจุฬาเขาก็เอารูปไปขยายรูปนั้นถ่ายเป็นพาโนรามาด้วยมือถือ ขยายที่เต็มห้องเนี่ย เป็นฝาผนังห้องสองข้างเป็นห้องที่ประทับ ที่ไปอยู่ โอ้โหอันนั้นอันนั้นยิ่งประทับใจใหญ่เลยทุกคนก็ตื่นเต้นนะว่ารูปขนาดเนี้ยแล้วมันขยายได้อย่างไรเพราะนั้นก็ถ่ายเถอะไม่ว่าจะมีเดียตรงไหนมีเดียจะเป็นอะไรไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นวิดีโอเป็นมือถือทุกอย่างก็อยู่ที่ใจเรา ลองดูค่ะ
งานจิตรกรรมเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงานทัศนศิลป์นะครับ ซึ่งงานทัศนศิลป์ก็คืองานที่สามารถมองเห็นด้วยตาได้ ซึ่งมีอยู่หลายๆแขนงไม่ว่าจะเป็นวรรณกรรม ดนตรี มีเซรามิกนะครับ แล้วก็ประติมากรรม มีอะไรหลายๆอย่าง แต่หนึ่งในนั้นคืองานจิตรกรรมครับ งานจิตรกรรมก็คือเป็นผลงานที่เกิดจากการวาด เกิดจากการเขียนด้วยสีต่างๆขึ้นมาบนระนาบสองมิติครับ จะเห็นว่างานลักษณะของของจิตรกรรมเนี่ยจะเป็นงานที่จะเป็นแบนๆอยู่ในอยู่ในเฟรมนะครับ แล้วก็ให้แสดงออกถึงความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมา โดยศิลปินเนี่ยเป็นคนทำว่าจะให้ออกมาเป็นความรู้สึกอะไรเป็นอารมณ์อะไร หรือเป็นรูปอะไรขึ้นมาเนี่ยคือแขนงของงานจิตรกรรมครับ อาจจะต้องพิจารณาหลายๆพิจารณานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องประสบการณ์นะครับว่าคนทั่วโลกนะครับมีเกณฑ์ตัดสินเหมือนกันขึ้นมา แต่มันไม่สามารถจะบอกได้ว่า คะแนนแบบนี้ได้สิบคะแนนแบบนี้ได้ห้าคะแนนแบบนี้ได้อะไรขึ้นมา แต่มันเป็นความรู้สึกที่ต้องใช้เวลานานพอสมควรเพิ่งจะตัดสินได้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทั่วโลกของเราเนี่ยมีลักษณะการทำงานศิลปะคล้ายๆกัน มีงานจิตรกรรมที่เหมือนกัน มีเกณฑ์การตัดสินเหมือนกัน แต่ไม่สามารถบอกได้ ซึ่งมันเป็นปัญหาทางปรัชญานะครับ ที่พยายามจะบอกว่าเกณฑ์ของการตัดสินงานศิลปะเนี่ย ซึ่งงานศิลปะเนี่ยมันออกมาจากจิตวิญญาณและอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเนี่ยถ้ามันออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยมันคงไม่ได้กำมัง ดังนั้นงานศิลปะก็คือให้มันเกิดจากประสบการณ์ที่ที่ได้ทำขึ้นมานะครับ
สำหรับใครนะครับที่ต้องการมาชมนิทรรศการนะครับก็สามารถมาได้ที่สำนักศิลปะและวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนวังจันทร์จังหวัดพิษณุโลกครับเพราะที่นี่เองเขาจะมีนิทรรศการหมุนเวียนซึ่งจะเป็นผลงานที่สร้างสรรค์ตามเทศกาลสำคัญแล้วก็ทีมที่น่าสนใจตลอดทั้งปีครับซึ่งเขามีการคัดสรรเรื่องราวแล้วก็นำเสนอในรูปแบบต่างๆให้เราได้เพลิดเพลินกันครับสำหรับวันนี้เมืองไทยดีๆก็หมดเวลาลงแล้วแล้วพบกันได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ